รักฐานุ Channel
ฐานุ Channel
จะเปลี่ยนชื่อช่องเหรอคะ
ครับ
อาจารย์เนอะวันนี้เรามารีวิวเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนม
ก็ตัดแหละ
แต่ตรงนี้เป็นรูปลูกตาแล้วเนี่ยเนาะมันเป็นช็อกโกแลตนะคะ
เล็บมือ
ถ้าขอกินลองขบได้ไหม
พอดีเราไปเจอในเซเว่นเนาะแล้วช่วงนี้มันใกล้เทศกาลอะไรนะฮา
ฮาโลวีน
โลวีนเนอะนี่ช็อกโกแลตนะคะทุกคน จำจะเอารูปอะไรคะ
ทำไมในนี้ต้องถือดันนี้อ่ะ
เอารูปลองขบครับ
น้องหมายรูปอะไรคะ
มือ
มือ โอ้โห มือเขียวนี่นะ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะมีแกะให้
มึงมือคงตายหรือเปล่าวะมามิ
<laughs> แกะยังไงอะ
มึงมือ
โอ้เป็น here นี่เขาให้เปิดตรงนี้
แต่ว่าตัวกล่องบางรูปลองขบเลย
ตือดือจะเอารูปอะไรนะโลงศพ
ใช่ครับ
น้องหมายเอารูปมือ
มือผีตัวตลก
โอ้โห ปึ๊บโอ้โห แกะได้แล้วนะคะ
แล้วมันจะมีผีโคนตลกจากไหน
กลัวมันหักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆดึงออกมา
มันจะมีผีโคนตลก
แต่ตัวโครงกระดูก
จะหยิบมือ
น้องไหมหยิบมือไป โอ้โห ไหนน้องไหมให้ดูหน่อยค่ะ หันมาหน่อยค่ะ
มันติดกันอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
หันมาดูหน่อยค่ะ หันมาหน่อยค่ะ หันมือมาดูค่ะ โอ้โห ลองชิมสิคะ อร่อยไหมคะ มือเขียวยักษ์เขียว
กินพร้อมกัน
อันนี้อะไรคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาจะหักค่ะ
กินพร้อมกัน กินพร้อมกัน
โอ้โห
กินพร้อมกันนะ
ช็อกโกแลต โครงกระด
น้องไหมลูองกอง
ก
กินพร้อมกัน
พี่บอกขอแล้ว
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ซ้ำ
แต่มันไม่ติดอย่างเงี้ยเลยอะดูดิ
ก็มันเป็นใช่ก็กินได้เลย
หนึ่งสองสามกินพร้อมกัน
คิดว่ามันจะไม่เป็นลาย ติดขึ้นมาใช่ไหม คิดว่ามันจะเป็นช็อกโกแลตเฉยๆใช่ไหม
ครับ
ผมว่าเราเรียนเพลงเฉยๆ
หัวโครงกระดูกหาแล้ว
ไหนหันมาดูที่โครงกระดูกหาย
เด็กหายอ่ะ
หัวหายไหนไหนเล็บ
เล็บกินเงิน
หายโอ้ยน่ากลัว ตอนนี้เราเหลืออะไรคะ เหลือลูกกระตา
จับพระทอน
ฟักทอง
ฟักทอง แล้วก็อะไรหน้ากาก ตรงนี้29 บาทนะคะทุกคน แต่ตรงนี้เราแกะ
ถ้าหนูจิ้มมือเสร็จแล้วจะจิ้มผักทอน
ลูกตาไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาออกมาดูนะคะ
ถ้าหนูกินอันนี้เสร็จแล้วหนูจะจิ้มผักทอน
ได้เลย ขอตัวไปกินให้อร่อยก่อนนะจ้าทุกคน บ๊ายบาย
ต้องการคิ้วยาวๆเป็นเหมือนพี่วีเลย
ไม่เอาสั้นๆก็ได้ เขาจะเบื่อ ไม่ได้ยาวเกินไป
ฟันดำเลย
ไหนยิงฟันจิ <laughs> กินเสร็จแล้วต้องอะไรคะ
ล้างมือ
อะไรอีกคะ
ทิม
ฟันดำต้องทำไงคะ
แปรงฟันด้วย
ล้างมือ จับแปรงฟันเจ็บ
ฟันดำต้องล้างมือเหรอคะ
จับบ้วมปาก
แปรงฟัน
ล้างมือบ้วงปากฟัง
โอเค เยี่ยม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้จะไปล้างมือแล้วค่ะ
<laughs>